ครับก็เนื่องจากว่ากฟผ.นอกจากมีหน้าที่หลักในการดูแล ผลิตไฟฟ้าให้ พอเพียงต่อการใช้งานในประเทศแล้วเนี่ยเราก็ยังมี หน่วยงานที่ดูแลเรื่องใส่ใจในเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าสิ่งแวดล้อมเสียจะทำให้ ประชาชนอาจได้รับผลกระทบนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราก็มีโครงการที่จะ ช่วยเหลือชุมชนและสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปด้วยเราก็มองว่า ในการฟื้นฟูปะการังเนี่ยนอกจากจะทำให้ ประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวได้แล้วเนี่ยยังทำให้ ชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยก็มีแหล่งในการจับปลาเพิ่ม คุณค่าทางเศรษฐกิจของชุมชนได้ด้วยครับ จึงเป็นที่มาที่เราร่วมมือกับทางชุมชนในการทำเรื่องนี้ครับ
ครับต้องต้องเรียนว่าในพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดชลบุรีนี่เป็นพื้นที่ที่ ทางทะเลเนี่ยชายฝั่งในหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเนี่ยทะเลสวยงามนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกาะล้านก็ดีและเกาะบริวารแล้วก็เกาะสีชังเนี่ยในพื้นที่ที่ใกล้เคียงเนี่ยมีทรัพยากรโดยเฉพาะปะการังเนี่ยก็ค่อนข้างสมบูรณ์และหลังจากที่เกิด สถานการณ์โควิดเนี่ยในสองปีสามปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีการฟื้นตัวแต่อย่างไรก็ตามครับในทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเองเนี่ยก็ได้ประสานงานร่วมมือบูรณาการกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งได้ มีการฟื้นฟูมีนโยบายแนวทางในการฟื้นฟูตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับท่านวราวุฒิศิลปอาชาเนี่ยท่านได้ให้แนวทางในการฟื้นฟูแล้วก็ทางท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยท่าน จตุพรบุรุษพัฒน์เนี่ยท่านได้กำหนดแนวทางว่าจะต้องมีการในการฟื้นฟูให้มีความสมดุลและสม มีแล้วก็มีมีความยั่งยืนนะครับไม่ว่าจะเป็นในการทำงานในการบูรณาการทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเป็น partner ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในการที่จะร่วมกันในการอนุรักษ์สงวนแล้วก็ฟื้นฟูเนี่ยในการที่จะดำเนินการซึ่งจริงๆแล้วการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ทำในเรื่องการปลูกป่าบกหรือว่าปลูกป่าชายเลนอย่างเดียวก็จะมีการในการฟื้นฟูการอนุรักษ์ในเรื่องทรัพยากรปะการังด้วยก็จึงได้มีการใช้วัวัสดุจากฐานลงเกาะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกถ้วยไฟฟ้าเนี่ยในการที่จะ มาใช้ประโยชน์จากการที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ในทะเลแล้วก็กรมทรัพยากรทางทะเลฝั่งได้มีการทดลองศึกษาเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วว่าวัสดุในลงเกาะตัวนี้มันสามารถที่จะทำให้ปะการังเนี่ยเจริญเติบโตแล้วก็ได้ดีและที่สำคัญก็คือมันไม่มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมครับ